จะไตเนาะอันนี้เพิ่นปิดเนาะเพิ่นบบตัยปรมายแดงตันมีสายเรวทุกคนตอนนี้จอดไฟแดงบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะภา <c oughs> พมันจะบ่อยางนิ่งๆบันไดทุกคนเพราะว่าตอนกลางคืนมันเป็นจ้าไดไรวะเฮากันสั้นมันมีอยู่แต่ว่ามันโบได้บันได,น,ดนะ <c oughs> เวลากลางคืนมันจะอยากสันๆหนน,นนะเนี่ ม้ทุกคนใ้เบิ่งเนะแต่ว่าจะลงในคลิปต่อไปเนาะอันนี้เป็นการสัญจรในยามกลางคืนเนาอ,อยู่ที่ถนนหน้าดงดุหรือว่ามอสโเนะหน้ามหาวิทยาลัยแห่งสัติ์ไปนี่เป็นจะตัดใส่เส้นทาง450อีเนาะ ร้อเมตรกับชดแล้วหรือว่าเอามาไว้ก่อนนะตามกำหนดที่พระเจ้ามหอดมันประมาณสี่โมงไปเอามานี่ก็ถือว่าบุวไวแล้วดิเดี๋ยวไปเบิง่งก,กันที่มีคนน้อยคนหลายสันไดเน้ะสถานีรถไฟทุกคนวอนแล้วตัวนั้นเห็นบมดไฟหุ้งเงี้ย นครหลวงเบียงจันตัวนี้จะเป็นขานเข้านี๋ยวเอาไปขาถึงขาขับจะเข้าอยู่ตัวนั้นเดี๋ยวเขาถ้ามีเวลาที่นี้ สิเก็บภาพให้ทุกคนด้่บึ่งเอ๊สถานีนครหลวงเวียงจันทร์สถานีรถไฟนั่นเองยังประทันหอดเทือเนะพอดีทุกคนสิเก็บภาพให้ทุกคนด้่บึ่ง มี่ี่ันเจิดเ,เดว่เนาะจลอสสบายดีทุกคนอีกครั้งเนาะตอนนี้เฮ้าหอดแล้วเนาะเข้าสถานีนะ่นะคนครหลวงแล้วตอนนี้เป็นตอนนอนตอนกลางคืนทุกคนเฮ้าสี่ เปรเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนะตอนนี้ยังอยู่บริเวณจอรดรถทุกคนเป็นบริเวณเดินจ,จอรดรถภาพผู้โดยสารขาเข้าเนาะหรือว่าข,ามา,ขามาั่านใกขามาขาเข้าเดี๋ยวฮาสิาพาทุกคนรอบไปเบิ่งจิวนันทุกคนจุดาทางหน้าเนาะอันนี้เป็นสถานที่จอรดรถเขียน พุทธศาสนรกำลังสีหอดเนาะเดี๋ยวเขาย่างไปเบิ่งเบิ่งหน้าสถาน,นีรถเมลเขียวบบมีเนาะตอนตะแลงวันนี้เขาสังเกตเบิบ่งบบเห็นเขามาตอนสวยจะเห็นรถมีเขียวอจอดอยู่ จุดนี้เนาะอันนี้มีแต่3ล้อกับรถส่วนตัวเนะบริเวณจอดรถเดี๋ยวหาเย่างไปบึงบริเวณด้านหน้าเนาอบัด อันนี้เอามาด้านหน้าแล้วทุกคนบรรยากาศในยามกลางคืนเนะสลายเข้ามาเข้ามาได้ตอนนั้นมาได้ตอนสวยเนะตอนเศร้าเมื่อนี้มาได้มากลางคืน มาเก็บภาพให้ทุกคนในบทเป็นสถานที่จอดรถอยู่เบื้องขานั่นจะเป็นสถานที่จอดรถมาส่งผู้โดยสารเนาะวันนี้จะเป็นเดินอยู่บริเวณด้านหน้าจะเป็นค่อยลงไปลุ่มพนทุกคนสถานที่กว้างขวางอีหลี อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าเดี๋ยวเขาหย่างไปบึงใกล้ๆเนาะขีดทังหน้าหย่างเรียบรอบบึงนักคนหลงเวียดจันเก็บภาพบรรยากาศในยามกลางคืนให้ทุกคนได้บึง ผู้โดยสารยังพันห่อเทื่ตอนนี้ครับกำลังรอท่าเนาะแต่ว่าผู้โดยสารที่มาจะอดเจ๊บางนั่นทุนได้ทุกคนอันนี้เอามาเบื้องที่กับเจ้าขายพยีแต่ตอนนี้เขาเจาปิดด้อตอนนี้ประดทานที่มาหาพี่น้องเติร์นตา,ขาบขบรถไฟเกี่ยวเค <Okay. S 2> หนึ่งหนึ่งที่เดินทงนางมารนะอเห็น ได้เดินทางมาห้องสถานีแล้วกำุนารถถ่ายอยู่ประตูทางออกของสถานีขอกับใจทุกทา่านให้การหัวมือตอนนี้หอดแล้วเนาะเพื่อนประกาศเพื่อนภาษาสัมพันธ์แล้วเดี๋ยวหอดไปเบิง้งอยู่ประตูเบื้องทางออกมาเนี้ ไปประตูทางออกวันนี้น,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 คนะครับพรเจ้ามาหับพี่น้องกันหลายาป,าประตูทางออกจะเป็นตัวนี้เนาะทุกคน banyak

ปวดพี่ก้นอ่องนะอ,องนะ่ะ Cảm ơn quý vị lại các bạn trong อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ที่หน้าสถาน,นีเนาะรถไฟนครหลวงกำลังออกมาหลายๆแท็กซี่จัมโบ้เนาะที่มารอครับรถสามล้อมันอย่างประมาณนี้ทุกคน เบร์เบร์นอกระดับขึ้นรอท่าขึ้นจัมโบ้กันมีอ๋อสาม้อบสาม้อบก็สาม้อเท่าใดเข้าไปในเมืองฮะยจะคนคนเดียวยเท่าใดไปล่วงแส่ทางที่พักเก็บมูใส่ไปน้อ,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 นอกันเก็บมูใส่ไปเดียวไปต้อกันเพราะม่นเมา เอาสำหรับทิ่นี่จะประมาณนี้ทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมได้ท้าพิพาดประกันใดต้องขอโทษขอไปจะพาทุกคนได้เบิ่งประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปทุกคนสบายดี